สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เรามาชม เรามาทำอะไรกันเนี่ยที่ร้านภูทรนะครับ สลับยาง วิ่งไปแล้วมันสั่นนะมันสั่น สั่น สั่นแรงมากเลย สั่นตอนประมาณหกสิบ สลับ สลับข้างหน้าสองข้างไปข้างหลัง แล้วก็ล้างมาอย่างเงาครับ ล้างมาแบบสุดจัด เงามากเลย ต้องสลับดูเพราะว่า เพราะว่า กระทะมันน่าจะคดครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติ สลับแล้วมันไม่หาย ก็ต้อง ต้องเอาไปบุรีรัมย์หรือไม่ก็เอาไปนางรองครับ เพราะว่ามี เขามี เครื่องมือ เพราะว่าผมสอบถามดูทางประโคนชัยแล้วก็ บ้านกวดแล้วก็ เขตแถวๆเนี่ยไม่มีที่ไหนมีเลยครับ มีแต่นางรองกับบุรีรัมย์ หายากมาก เย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน พาผู้สาวไปเที่ยว เฮ้ยน้อง น่ารักจังเลยอ่ะ สนใจไปเป็นเด็กพี่ไหม อยู่กับเขาลำบากไหม พามานั่งร้อนๆอะไรเนี่ยฮะ <laughs> อยู่บ้านก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหม <laughs>
ไม่ออกมาจากบ้าน
ใช่ไหม จอดนะครับ เพราะว่า เช็คเบรก เบรกก็น่าจะไม่มีรั่วนะ สลับฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่าฝั่งเนี่ย มันลื่นแล้วมันเป็นร่องอะเห็นไหม โดนหิน เป็นรอยเลยวะ เมื่อวานเนี่ย มันเป็น เป็นตั้งแต่เมื่อวาน สลับฝั่งนู้นดีกว่า ล้างมา สิ่งที่ถลอกก็ ตัวนี้นะครับ ถลอก นิดหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติ คือผมอยากจะพูดว่าฝาท้ายอ่ะ ฝาท้ายอ่ะทำไมถึงต้องบ่นว่าเลทอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าเออทำรถมาก็ ไม่อยากให้มันเสียเนาะ คนเราอ่ะรถทำรถมา คือผมเคยมีผมเคยมีม้าขาวแล้วไง แล้วผมไม่เคยดูแลเลยเรื่องฝาท้ายเรื่องอะไรอ่ะ ถามว่าทำไมผมถึงบ่นถึงถึงอะไรว่าทำไม เนี่ยมันเป็นรอยเห็นไหม ทำไมผมถึงบ่นเพราะว่า ผมเคยมีคันเก่าแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้ครับ ถ้าเราอยากแก้ไขอ่ะเราต้องทำสีใหม่ไง ทีเนี้ย ผมเคยมีคันเก่าแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ครับ คือถ้าจะแก้ไขอ่ะต้องทำสีไล่สีใหม่หมดเลยนะถ้าเราซ่อมเป็นจุดอ่ะสีมันไม่เสมอครับ ผมก็เลย กลัวไงกลัวรถผมมันถลอก ใครมีรถจะเข้าใจแหละว่า ทำไมถึงกลัวสีถลอกกลัวอะไร เนี่ยผมขออย่างเดียวเหอะก็คือ เลดอะ เลดอะเป็นรอยอย่างนี้ได้ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามาดันดันตรงนี้ดันตรงเนี้ยไม่ใช่ดันตรงเนี้ยดันได้ แต่ขออย่างเดียวอย่ามาดันให้มันโดนอย่างนี้อย่ามาดันให้มันโดนฝาท้ายอย่างนี้ เนี่ยตรงเนี้ยก็มีให้ดัน คือเนี่ยดันได้รอบเลยนะครับ ดันได้รอบเลย ฝั่งนู้นก็ดันได้รอบ แต่ว่า มันมีปัญหาไอ้ คนขับแมคโครบางคนมันมีปัญหามันชอบมาดันแถวๆเนี้ยรู้เป็นไรฝาท้ายพังหมด คนนะพี่
ไหนล้อซ้าย
เรามองให้มันรู้ไหม
ต้องมองต้องมองลายตรงอะพี่
อ๋อมองไงลายตรง
มันติดเลยบางกลุ่มนะ
อ๋อ ติดบังฝุ่น แพงมากเลยนะอันนี้ แผงหนึ่งมันจะร้อยกว่าบาท มันต้องใช้สองแผงถึงมันจะพอ สองข้าง มันแพงเพราะว่ามันใช้ได้ไม่นานไง ถ้ามันร้อยกว่าบาทแล้วใช้ได้นานมันก็ไม่แพงหรอก อะไรวะ ต้องดูยังไง
ล้อซ้าย
ล้อเนี่ยพี่
ล้อซ้าย
มันคด
มองดูมุมนี้มันจะเห็นมันหุบเข้าหุบออก
อ๋อ
ดูแดงๆ
ล้อนี่แหละเพราะว่ามันสั่นข้างนี้
ใช่ไหมล้อซ้ายเหมือนมันหุบเข้าหุบออกล้อซ้าย
ครับ เปลี่ยนล้อเดียว เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปเขื่อน จะไปล้างเลยครับล้างคาบุกิ คราบแบบโอ้โห ดูไม่ได้เลย เป็นสนิมครับ ต้องเอาไอ้สกอตไบรท์สกอตไบรท์ขัดตัวนี้ ลืมถูบังฝุ่นตรงนี้ไหมโอ้ ไม่สวยเลย เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกรอบ เพราะว่าล้อนี้คด ถอดฝาครอบแล้วหมดราศีเลยครับ <laughs> หมดความหล่อเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมว่า มันจะใช้งานได้ไหม มันจะแบบสั่นไหมครับ